ที่14เอวาม,มสุกังสมัยยังปะกวัสเกสุวิหารนาติกัปิระวัตถุสมิงมาวันีมาตาพิกุสังเขนะสติงปัจ,จมัติหีพิกุลสตีหิสเพเหวะอาหันตีท่าสหิตาโลกท่าตุหิเทวตาเยปุยนะฉันนิ้ปติตาหงตีพระเขวันตังทัศนายาพิกุสังกัจจะท้าเขาแต่ตุนังสัก สุทธาวาสกายินังเทวตาอัตตะท่หงษีอายังโคภควาสเกสุวิหนรติกับปีระัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสติงปจัตมัตตหิภิกขุสตเตหิสเปหวะอรหันตหิทัสหิตตโลกธาตุหิเยภูยนาสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขจดยาหน้ามะยมปิยะนังตนะภควาตีนุสปัสังกามยามะอุปสังกัตวาหน้าภควะโตสันติเกปัจจวาคี ปัจจคาถาภาษยามาติอัฉคูเทวตาภาษยยะธาปีนะมะพลาวอุริสาสมัชชิตังวาพาหังภเสยระยะสาษิตังวาพาหังสมิเทยะเอวามวาสุธาเวสุเทเวสุอัตระหิตาพระควโตปุระโตปาตุระหังสูอัตคตาเทวตาพระควาตังอภิวาสอภิวาเทวตาเอกามตังอันถักสูเอกามันตังอธิตาโห เอกเทวตาพระคววโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหาสมโยปวัในสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตามีอิมังธรรมสัมมยังทักิตาเยวะอปราชิตตัสังคติอโทอปตาอปราเทวตาพระคววโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตรักพิโกสมาธาหังสูจะตังอัตโนอิชโกอุจุกามังสูสารทีวะ เนตาหิเนตานิหะเิตวาอินทรียะนิรักขันติปิตตาติอาทาโคะปาราธิวตาปะควะโตสันติอิมังคตังกาัสิชิตวาคีลังเชตบาปรีคังอินทะคีลังโอหามัจจะเมชาจะเตจารันติสุทาวิมัตลาจะขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคติ ัตถคอัปราเทวตาปะขวตโตสันนิกเกอิมังคาทางังอภาสิเยกิจิพุทธงังสระนังคตา,าเสนะเตทามิสสันติอัปยาภูมิงปหายะมนุษย์สังเทหังเทวกายจงปาริภูเรนสันติติอัตโขปะขบวพิขูอมันเตสิเยภูเย,ยนะพิกเขเวทาัศส,าสูโลกะธาตูสูทเวทวตาสันนิปติตาหนติปัสถาคตังทัศนายะพิขุสังฆะเยปิเตพิกขเ,เวอเหสุงอติตะมันตานังอราหารันโตสมมาสัมพุทธาน เตสัมปีพระกวันตานางเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเอหิสงอเิสงสยยะธาปีไม่หังเอตารหิเอปเตพิกเวพระวิสันติอนาคตะมัทานังอรหันตองสมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวันตานางเอตตาปรมาเยาวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติสยยะธาปีไม่หังเอตา ราหิอจกกมมิกิสามีพิกเวเทวกายานังนามมิเิติจิสามีพิกเวเทวกายานังนามมิเตธิสามีพิกเวเทวกายานังนามมิตังสุนาถาสาธุกังมะนาสิกะโรถะปัสสิสามีติเอตัมเอวัมพันเตติโคพิกเวเพราะข่าวตัปัจจุสุนสูพราะวาเอทาทาตัสโบตะสิโลกามนุกัสสัสสามียะถาภูมิมาทาตัตสิตาเยสิตาคิริคัมภรา ปหิตตาตสมะหิตาปุตุสิหาวัลลีนาโลหมะหังสาภิสัมพุโนโอธาตมะนะสุทาวิปัสสนะมาวะนาวิลาพินโยปจัสเตมจตวายวันีกับเละวัฒเวตะตัวมันตยิสัทฐาสาวกีสัลเนรเตเทวกายาพินกัเตเตวิชาราถาพิกาโวเตจัตตปมกระดูสุตว่าพุทธศาสนาเองเตตะเสเตสะปะตุระหะตุระหุญาณัง อมนุสสานทัสสนังอปเกยสมัตตทัสขุงสหัสสังอัตถสัตตลิงสตังเอกสหัสสานังอมนุสสานมัตถคุอปเกยนันธมัตถคุที่สาสปาภูกาหูติดตัจฉสะพังอภิญญายะววิคิตตวันนจุมตตมันตยสาสวกเสรรเเทวกายาภิตาวิาจเตวิชานาภิกขโโหังกิตยสสามิิราหิอนุปปโสสัตตาสหสายกวะ ตัดสัตตสัตสัตตะสหัสยาญคขาบยญคขาภูมิมากะปิละวัตเเวอิทิมันโตชิติมันโทวัณณะมันโตยะสัชินมาทามานาภิกกรมุงพิกขุนนางสิมติงวันังชาสาหัสสาเฮมะวัตตาญาคานานตเตวันิโนยทิมันโตชิติมันโทวัณณะมันโตยะสัชินมาทามานาภิกกรมุงพิกขุนนางสิมติงวันังสาตรายกรา ติสาหัสสายขานัตเตวันินโนยที่มันโตชิติมันโทวันนาบุญโตยศศิโนมทมนาพิกรมงพิกุนางสีมติงวันนงอิจเจโตโสรสะสาหัสสายะขาณนัตเตวานินโนอที่มันโตชิติมันโทวันนาบุญโตยศศิโนมทมนาพิกมงพิกุนางเสมิติงวันนงเวสามิตราปัจจสตายะขาณนัตเตวานิโนอิที่มันโตชิติมันโทวันนาบุญโตยศสิโนมทมนาพิกมงพิกุงสมติงวันางกุมพิโรราคะชัยโกเวปุลัสสะ นิเวศนังพินโยนังสตตะสหัสสังยคานังอธิปุริยุรุภาษาสติภูมพิโรราชคายโกสุพคัสสิมติงมนังปุริมัจจตทิสังราชาตะทัตตารัตโอภาษาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสติโสพุทธปิตตัสสะพะโบอินทะนามามาปะลายิทิมันโตชิติมันโทวนนามันโตยัสสสิโนโมทัมนาคิกามพิกุนังสิงติงมนังทักขีนจัตทิสังราชาวิรุปโตตัปภาษาสติ กุมพนังอธิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตปิตัสสะพโวอินทนามามภพลาอิทิมันโตชิติมันโทวนาบันโตยิสัตสิโนมุทะมนาอภิกรมุงพิคุณนางสิมุติงมนังปัจฉิมัตจัทิ่สังราชาวิรูปโคปัสสาตินาคณังอธิปติมหาราชายาสัตสิโสปุตตปิตัสสะพโวอินทนามามภพลาอิทิมันโตชิติมันโทวนาบันโตยิสัตสิโนมุทะมนาอภิกุมุงพิคุณนางสิมุติงมนังอุตตารัตจัทิ่สังราชากุเวโรตปัสสาติยานัง ยักษานังอธิปติมหาราชายศสิโสพุทธปิตัสาะาโวอิเทมนามหาพลายทธิมันโตชุติมันโธวนามันโตยสศินมันธรมนาพิกามึงพี่คนนังสิมาติงมนังปูนิมัติสังทัตตาราถโถทักกินเนนะเบรูหะโกฏิปชิมีนะเบรูปโคกุเบรอุรัตอุตรัตทิสังจัตตารโตเตมหาราโชสมันตาจตุโรทิสาทัตและมานาอัตถสุเวนะวันนี้กับปีละวัตเวเตสังมายาวิโมทสาต จัณฑิกาสตามายาติเตนตุเมเกนตุวิภูติวิทูโตสหะจันทะโนมกามาสถุูจะนิมันทุนิมันนินุมันกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมัตจะเทวสูตจะมาตลีเทจิตาสโนจะคันทะโพนะโรราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโคเจวติมพดุริยะวัชสาเอเตจันเีจะราชนโนคันทภาสหราชุภิโมทมานาภิกาโมภิกุนังสิมติมวนาอัฐาคูนาสพานาคั้งเวสาลาสหตสัศกากรรมพลาสาัสสตาราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตตัรัตถาจาราคูนาคายาส,าสัตสิโนเอละวนโนมหานาโค โซปะคาสิมิติงมนังเย,ยนาคราชิสหัสาหารันติทิพาทิชาปะิดวิกสุดทาจาัจขุวหายาสาเตวนัตมัชชะปัญญาจิตาสุปนัยจิตเตสะนามังอภยันตานาคาราชานะมาซีสุปนนโนเฮมะมะกาสีพุทโธหัตหิตสันหาหิวาจาหิอุปหะยันตรานาคาสุปันนาสระมะกังสุทธัง ชิตาวาชิพระหัตเทนะสุมุหังอสุราชิตาพาตโรวาสวัสเสติอิทิมนโตสยาสัสสิโนกาลากัญชามหาพิสมะอสุราคณะเอสาเวปติจิติสุจิติจะปหาราโทมุนินมุจีสหสตาจัสตัดจะพลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตตวาพะลิงเสนางราหุพัทธมกากมุง ราหุพัทธมุปาขมุงสม,มโยธานิพันธทเทพิกุนังสิงติมนังโอปาจะเทวาปัิบีจเทโชวายุตถาขมุงวรุณาวรุณา,ณาทเทวาสุโมจายสัตเศยศยศาสาสหา เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัศเสตทัะสักกายาสปีนานาเตวันิโนทิมันโตจิติมันโตวณนามันโตยาสสิโนโมทัมมณายิกามุพิกขุนังสิมิติงเวทูจัตทวาสหาลีจัตอาสมาจัตสุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทามคูปริขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปริขิตานักขัดตานิปริขิตาวาอาคูมัณทะวะหาลาวกาวาสูนังวาสโวเสโศโสปะคะสุวิตริทักโท ทเตเต้าเสตท้ากายาสเพนาะนะนัตเตวานิโนที่มันโตชิติมันโตวณัตนะมันโตยิสสินโนมุทะมนาพิกามุมพิคุนังสิบมิติมนังอาคาคูสหภูเทวาชลามคิสิริสคาริวะอริทกาจารโชาจากุมามบุพานิสพาสินโนวัดุนาสหธรรมาะจะอุดจตราจาัตเนชากาสุริยะลุจิราอาคูอาคูาควะสวะนิสินโน ทัศเสตทัศากยาสัพเพนอนัตเตวะนิโนยที่มันโตชิติมันโตวันัตมันโตยิสัสิโนมุทัมันนาอภิกรรมงพิคุณังสิมติงมังสมานามหาสมานามนุสสามนุสตตมาริทิขิตธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตตวานิโนปรรคามหาปรรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัศเสตทัศากยาสัพเพนอนัตเตวะนิโนยที่มันโตชิติมันโตวันัตมันโตยิสัสิโน โมทัปมนัยพิกกรรมุงพิคุณนางสิมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคันนาสาสหะอาโอทาตะไคหาปโมคอาอาคูเทวาวิจักขนาสัมทามัตตาหาระคัจฉามิสกาจายสัสินูท่านนายังอาคาปุจโนโยทิสาภิวิสตอภิวิสติท่าสีเตสสากายาสเพนนนตะวันนิโนที่มันโตจิตมันโตวันน้มันโตยาสัสินูโมทัปมนัยพิกกรรมุงพิคุณนางสิมิติงวนัง เขมิยาตุสตายามากันธกาจายัสสินุลัมพิติกาเจลัมมาสสถาโชตินามาจะอาสวานิมานราตินูอาคูอัถาคูปลินิมิตาทเสเติทศตายาสเปนานัตเตวันนิโนที่มันโตชิติมันโทนนะวันโตยัสสินุโมทะมนาพิกกมุนพิกขนังสิมติงมนังสัเทเตนิเทวนิกายาสเปนานัตเตวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉงเยจันเดสัทิสสาสหะปวุตชาติ อวุธ,ธาชาติมัคีลังโอคัะตินนาโอคตินนามะนาสวังทักขีโมตระคัตรังนาคังจันทวังอสีตาติตังสรมมาสุพรมมาตาม,มะสุพรมมาปารมัตโตจะปุลตาอิทิมโตสหัสันนังกุมาโรโอติสินจะโสปคาสิมิติมนันนังสหัสสรหม,มโลกานังมหาส โภมาพิติทัตติสุปปะปันโนชุตินมันโทพิสมากายโยยัสศสิโสทเศธะอิสราอาคุปเจกวัสสวัตติโนเทสัจจะมัชโตอาคาหาริโตวบริปริวาริโตเตจัสเพอฟินเกเตสินเตเซเรสพระมกีมาราเสนาภินกามิปัสสะกันหัสสะมันทัตนันทิยังเอิทั ขันหัตถาพันธัตถราเคนาพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรถหมาโวมุตกิจกติมุตกิตาโกจินังอิติตถะมหาเซนโนกันหาเซนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจัดสัตรังกัตวาเท,ร,ทาระวังยะถาปุสโกเมโคทนยัยนโตสุวิชุกโกตถาโสปจ,จุ ชาวัตติสังกุตโทอยสัยังวเสตัจะสพังอภินยายะบวิคิตมานาจักุมาตโตอมันติยิสทาสาวเกศานนีราเตมานาเสนาพินตาเตวิชาณธาพิจโบเตเตจะอาตับปมักกรุงสุตวะพุทธศาสสสนังวีระวีตาระเคหิปกามงเนสังโลมิปิอิทยุยงสเปวิชิตตสังคามาพยาติตายัสสินโนโมตติสาภูเตหิสาวกาเต นเสนสูตรตาติ